ลานี้เป็นปลา เบอร์เกอร์ปลาทุกคนพร้อมยังอ่ะ ชึมดูดิ นี่คือเบอร์เกอร์
Volunteer for this. Volunteer for this.
ซันเลิฟ Sunlove Official นะคะ ที่ซันจะมารีวิวนะคะของแบบทุกๆอย่างที่แบบเกี่ยวกับชัยนาทนะ แล้วซันรู้สึกว่า เท่ดีเจ๋งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบของกินหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ วัดนะคะ หรือว่าสถานที่แบบว่ามูเตลูแบบนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะกดติดตามไว้ด้วยนะคะแบบสักครู่นะคะซันก็ได้แบบไปหันคามานะทุกคนนี่นะคะ
ก็เมื่อ
นี่เลยยับยุยี่นิดนึงนะคะ ทุกคนขออภัยนะคะ นี่นะคะก็เป็นเบอร์เกอร์นะคะ ร้านชื่อว่าธงเบอร์เกอร์นะคะ อยู่ที่อำเภอหันคานะคะซันสั่งเป็น2ตัวมานะคะเป็นหมูไข่ดาว อันอร่อย อร่อยมาก อร่อยมากนะคะ ในราคา 99 บาทค่ะ เดี๋ยวซันจะลงรูปไว้ให้ด้วยค่ะ เพราะว่าซันกินไปแล้วนะคะ ลงรูปนะคะ 1 2 จึ้ง ไปถึงที่ร้านนะ แค่เห็นขนมปังเราก็รู้แล้วว่าแบบ ทรงแบบ อร่อยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ พี่เขาอาจจะแบบเขินๆหน่อยเนาะ แบบแบบอาจน่าจะเขินอะไรอย่างเงี้ย แบบก็เลยไม่ได้แบบถ่ายมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่าก็รสชาติเนี่ยคือ เยี่ยมนะคะ ดีมากเลยทุกคนแบบเป็นเบอร์เกอร์ที่ คือซันไม่รู้ว่าวิธีการยังไง เพราะว่าแบบซันไม่เห็นเนาะ แบบซันนั่งอยู่แบบห่างๆอะไรเงี้ย เห็นแบบนิดๆเนาะ แต่แบบในไลฟ์มีนะคะ ในเพจ Facebook นะคะ ก็ เขาตั้งใจทำมากค่ะ แค่เห็นแค่ไข่ดาวอะทุกคน ดูก็รู้เลยว่าอร่อยอะไรเงี้ย แบบว่าเขา เรียกอะไรอะ พิถีพิถันแบบใส่ใจ ใช่ แบบพี่เจ้าของร้านอาจจะพูดไม่เก่ง แต่เราดูอาหารเขา <laughs> อร่อยมากเลยทุกคน แบบกัดไป คือ ซันกินไปก่อนโดยแบบไม่ได้ใส่ซอสแบบอะไรเลยนะ แต่แบบ อร่อยอ่ะใช่แบบ ฉ่ำๆ เบอร์เกอร์มีความแบบฉ่ำ แป้งดีมาก แป้งคือ แป้งดีมากทุกคน แป้งดีมาก คนพร้อมยังอ่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะปลาทุกคน น่ากินมาก นี่คือเบอร์เกอร์ปลา แต่เบอร์เกอร์อีกอันหนึ่งที่แบบซันกินไปแล้วแบบว่าอร่อยเด็ดนะ เป็นเบอร์เกอร์หมูกับไข่ดาว นี่ดูมีความแบบ อะไรเงี้ย พิถีพิถันนะดูชั้นข้างล่าง อุ้ยดีอ่ะ เนี่ยเห็นปะ จริงเราดูอะไรไม่ผิดเลยอ่ะ เขามีความละเมียดจริงๆอะไรเงี้ย อร่อย อันเนี้ยอร่อย